สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ รวมข่าวประจำเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมข่าวเด่น ห้า ข่าวด้วยกัน สหกรณ์จังหวัดบึงกาฬร่วมงานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบ ห้าสิบสอง ปี ร่วมพิธีบวงสรวงพญานาค และร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน สิบสาม ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ ร่วมพิธีวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราช ร่วมรับชม เอ็ม โอ ยู โครงการยกระดับการพัฒนาภาคการเกษตร ระดับพื้นที่ผ่านระบบ Zoom Meeting รวมข่าวประจำเดือนทั้งสิ้น หกสิบ ข่าวด้วยกัน
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโถยเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันอำพรอ้อนลมชมดาว เติมเด็ดบางดวงรวงพลาวมาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาก็เล่ายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมราย